การประกอบพิธีในค่ำคืนนี้ครับ
ในกระบะนมัสการเครื่องห้าบูชาคุณพระรัตนตรัย บูชาพุทธบารมีหลวงพ่อนนทมุนินทร์ พระประจำจังหวัด นนทบุรี บูชาหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์แห่งองค์พระปฐมเจดีย์ บัดนี้เทียนเล่มสีเขียว ซึ่งเป็นเทียนประจำเทวดานพเคราะห์องค์พระพุทธเทวา ซึ่งเป็นเทวดาประจำ ตัวหลวงพ่อนะครับได้สว่างไสวช่วง โชติชัช เอตสะอานุภาเวนะ เทโววัสตุการโต วัสสันตรายโยมเหสุง สัพพระโสถีพระวันตุเต ขอพลังอำนาจแห่งองค์พระสุริยมหาเทพ ท่านท้าวอัคนีเทวราช เทพพยดาผู้ประทานแสงสว่างให้แก่มวลมนุษย์ บัดนี้ มณฑลสถานธรณีสงฆ์แห่งวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร ตำบลเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ได้จัดพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ข้ามปี เจริญพระพุทธมนต์บูชานพเคราะห์ ส่งท้ายปีเก่า น้อมรับปีใหม่ ขอบารมีแห่งองค์พระอัคนีเทวราช องค์สุริยมหาเทพ ได้โปรดเมตตาประทานแสงสว่าง ให้บังเกิดสิทธิเป็นมหาบารมี เป็นมงคลชัย การนี้กราบอาราธนานิมนต์ ท่านพระปรัชรัชวุฒิรัชวุฒโธ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศาสนาวราริศพิพิธธรรมปิฎก ทวนดิลกโลกล่าคณาสาธุสังฆรักษ์การุณพระโพธิสัตว์วัฒนโนดมบรมชินบุตรอนาคตวิมุตติปรมามิตามหาศาลเมตตาประมาณมีสิ้นสุดพุทธมรรค นามประจักษ์คุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ บูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระอริยสงฆ์ปวงพระโพธิสัตว์พระอรหันต์ทั้งยี่สิบสี่พระองค์ อีกทั้งเทพธรรมบาลผู้รักษาพระศาสนา น้อมนมัสการพุทธบารมีหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารน้อมนมัสการพุทธบารมีหลวงพ่อนนทมุนินทร์น้อมนมัสการพุทธบารมีหลวงพ่อพระพุทธไสยญาติน้อมนมัสการพุทธบารมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ ทรงสถิตณวิหารมณฑลด้านทิศเหนือแห่งองค์พระปฐมเจดีย์อีกทั้งขออัญเชิญพุทธบารมีเบญจภาคีวารีปฏิหารย์อันได้แก่หลวงพ่อพระพุทธโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา หลวงพ่อทั้งห้าพี่น้อง ในแม่น้ำบางประกงแม่น้ำนครชัยศรีแม่น้ำเจ้าพระยา แม่ประมยีกาวาสวรวิหารแห่งนี้บังเกิดสิทธิเป็นมหาบารมีด้วยเถิดพระเจ้าข้า สาธุการกลอง อีกทั้งบารมี องค์พระอุปคุตเถระ พระอุปคุตรังสีนฤมิต อันทรงสถิตแห่งวัดปรมัยยิกาวาส บัดนี้เมื่อบทเพลงหน้าพาทย์สาธุการกลองเป็นบทเพลงหน้าพาทย์บูชาคุณพระรัตนตรัยได้บรรเลงกึกก้องทั่วมณฑลสถานธรณีสงฆ์แห่งวัดปรมัยยิกาวาส ขอบารมีคุณพระพุทธช่วยนำคุณพระธรรมช่วยหนุนคุณพระสงฆ์ช่วยค้ำคูณ ได้อนุโมทนาในการประกอบพิธีบวงสรวงในวันนี้จงได้บังเกิดสำฤทธิ์สำเร็จผลบังเกิดสัพพะสิริมงคลแก่ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญพระเจ้าข้า เรียนเชิญทุกท่านพึงอาราธนาศีล ขอศีลจากพระคุณเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ